เราอาจจะเคยได้ยินนักธุรกิจใหญ่หลายคนที่พูดว่า Data is a new oil
อืม
Data is a gold งั้นวันนี้เองเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องข้อมูลนะครับ เราจะดูกันว่าข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างไร
มีอย่างไร
สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกับ C THRU กันอีกตอนหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราเห็นกระแสขององค์กรต่างๆ องค์กรขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กก็ตามเนี่ยเริ่มให้ความสนใจกับข้อมูลของบริษัทตัวเอง หรือแม้กระทั่งเราอาจจะเห็นบางธุรกิจเนี่ยดำเนินธุรกิจมาแล้วรู้สึกว่าเขาได้กำไรจากไหน เราอาจจะเคยได้ยินนักธุรกิจใหญ่หลายคนที่พูดว่า Data is a new oil
อืม
Data is a gold งั้นวันนี้เองเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องข้อมูลนะครับ เราจะดูกันว่าข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างไรใช่ไหมครับพี่ลิว
มีอย่างไร ครับก็เราก็ได้เห็นช่วงหลังเนี่ยเราเห็นคนพูดกันมากมายนะครับว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยี AI ML ทำโน่นทำนี่ได้เต็มไปหมดเลยนะครับคนโน้นคนนี้จะตกงานเนี่ยครับแต่ในแง่ธุรกิจเนี่ยเราจะเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยครับมาใช้ยังไงได้บ้างนะครับวันนี้ก็เลยเชิญคุณต้นจาก Data Cafe นะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานกับ Data โดยตรงมาให้พวกเราก็ได้ฟัง
สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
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 ก็อยากให้คุณต้นเล่าให้ฟังก่อนนะครับ จริงๆแล้ว Data Cafe เนี่ยคือใครทำอะไรกันแน่ครับ
ครับอ่าจริง Data Cafe เนี่ยเราก็จริงเราเปิดมาเพื่อจะอัปเดตนะครับหรือว่า up skill หรือว่าทำเรื่องของ Consulting ทางด้าน Data Analytics ให้กับคนไทยนะครับปุ่มหลักๆของจริงก็คือทำ solution เรื่องเกี่ยวกับ Data Analytics Layer ตั้งแต่แบบ Descriptive จนไปถึง Optimization นะครับก็คือทุก layer มีตั้งแต่แบบทำ Dashboard จนถึงทำ Machine Learning นะเพื่อ support โจทย์
อืม
เอา Data มาเพื่อ support โจทย์ทางธุรกิจ เพื่อให้องค์กรของลูกค้าเนี่ยสามารถดำเนินการทางธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็วันนี้เราน่าจะได้ประโยชน์จากการนำ Data กับเทคโนโลยีมารวมกันแล้วก็มาใช้ให้เป็นประโยชน์
ได้ ครับ และอย่างนี้เนี่ยครับอย่างทุกวันนี้เนี่ยการใช้ Data เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจแค่ไหนอะครับ
นะถามว่าสำคัญขนาดไหนเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดเราตื่นมาเงี้ยครับมาทำงาน
อืม
แล้วเราเปิด iPad แล้วมันมี dashboard สัก dashboard หนึ่งสมมติผมเป็นเซลล์ครับ
อืม
ผมตื่นมาผมรู้เลยว่ายอดขายเมื่อวานผมเทียบกับเป้าหมายเป็นยังไง
อืม
สมมติเป้าหมายผมไม่ถึงมัน drop มันต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้ วันนี้ผมควรทำอะไร
อืม
มี list ขึ้นมาว่าผมควรจะต้องไปพบลูกค้ารายไหน ผมจะวางแผนได้แล้ววันนี้ผมควรจะไปพบใคร
อืม
พบลูกค้ารายไหน แล้วคุยเรื่องอะไรกับลูกค้าขาย product สินค้าอะไร
ครับ อ๋อครับ
อันนี้ครับเป็นการเขาเรียกว่า drive โดยใช้ข้อมูลจากเดิมเนี่ยถ้าเซลล์ที่มีประสบการณ์เก่าๆ แก่ๆ เก่งเนี่ยครับเขาจะรู้ ตรงนี้เคสง่ายๆครับ
ครับ
Data นี่ก็ช่วยปิด gap
อืมอืม
ทำให้แบบสมมติพนักงานบริษัทเนี้ย learning curve เนี่ย short ลงแล้วถูกไหมครับจากเดิมต้องใช้เวลาหรือว่าสามปีถึงจะเริ่มเป็นเซลล์ที่เก่งอาจจะเหลือปีหนึ่งหรือครึ่งปี
ครับ
เพราะมีเครื่องมือ Data เนี้ยเข้ามาช่วยเขา
ผมสงสัยคำถามหนึ่งนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้เองเนี่ยในบางองค์กรอาจจะยังไม่พร้อมที่จะลงทุนอาจจะใช้เงินกับเทคโนโลยีเรื่องราวเหล่านี้ อยากฟังความเห็นจากคุณต้นนะครับว่า ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะเอาข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยมาใช้หรือต้องการเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้เนี่ยสภาวะในการดำเนินธุรกิจขององค์กรนั้นๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับในมุมมองของต้นนะครับ
คือว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ธุรกิจไหนเนี่ยครับไม่ได้มีการใช้ Data เลยเนี่ยผมว่าน่าจะเหนื่อยมาก เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันวันนี้จริงทุกธุรกิจทั้งวิกฤตของโควิดเนี่ยครับโดนทั่วโลกโดนทุกธุรกิจ ผมถามว่าวันนี้ลูกค้าเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเราเข้าใจเขาดีแล้วหรือยัง
อืมอืม
คู่ค้าของเราเนี่ยซัพพลายเออร์ของเราเนี่ย
อืม
เราเข้าใจพฤติกรรมของเขาดีบ้างหรือยัง
อืม
คำถามคือถ้าเราไม่ใช้ข้อมูลเนี่ยเราจะไม่สามารถวางแผนและบริหารจัดการนี้ได้เลย ก็คือทำธุรกิจโดยผมใช้คำว่าแบบสภาพแวดล้อมพาไปดีกว่า
อืมอืม
อืม
นะครับว่าเหมือนกับหลับตาเหมือนเราปิดตาครับเราก็เดิน ถ้าคนที่มีประสบการณ์เราเดินทางเดิมๆเราจะจำได้ แต่วันนี้เนี่ยตลาดเปลี่ยนเร็ว พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเร็ว
ครับ
ถูกไหมครับเราเริ่มเดินทางใหม่ๆมากขึ้น ถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้ผมว่า โอกาสที่จะหกล้มหรือเดินผิดทางเนี่ยค่อนข้างสูงผมใช้คำว่าแบบนี้ดีกว่า
โอเคงั้นก็วันนี้เราน่าจะพอได้คำตอบนะครับว่าทำไมเราถึงได้ยินคำว่า Data is a new oil เป็นทรัพยากรสำคัญสำหรับองค์กรใหม่ๆที่จะดำเนินธุรกิจนะครับ ทีนี้พอเรามีข้อมูลแล้ว
อืมครับ
เราจะเอามาใช้มันยังไงดีครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณต้นพูดถึงการใช้ Data เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการแยกกันระหว่างการใช้
ครับ
Data ก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเคยเห็น
ครับ
case study ของต่างประเทศเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการใช้ เอ็ม แอล Machine Learning เอ ไอ ไปด้วยพร้อมกันเนี่ยครับเช่นว่าผมผมเองเนี่ยเคยอ่านเรื่องของต่างประเทศมาอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นบอกว่าเว็บ
ครับ
Amazon อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยการแนะนำสินค้าตัวต่อไปผมเข้าไป search ดูสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยการแนะนำสินค้าตัวต่อไปเนี่ยเขาไม่ได้คิดง่ายๆไม่ได้หาอะไร keyword คล้ายๆกันมามาโชว์แต่ว่าเขาเลือกมาแล้วที่ว่าตัวนี้จะจะ drive ยอดขายเขามากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยในไทยเนี่ยครับก็จะมีการใช้ เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยไปพร้อมกันด้วยหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆผมว่าในหลายธุรกิจตอนนี้ครับในประเทศไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ Machine Learning และ เอ ไอ เข้ามาแล้ว แต่ว่าใช้ในฟังก์ชันไหนอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งแบบโอ้ทุกเรื่องในองค์กร
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับความพร้อมของข้อมูลของ skill แล้วก็สุดท้ายคือที่ผมเน้นคือ business problem แต่ละอันเนี่ยก็จะเริ่มที่ key business ของเขาก่อน
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเราเป็น retail ในเมืองไทยเนี่ยครับถ้าเราเข้าไปมีใครโดนป้ายยาที่ผ่านมาไหมครับวันที่ผ่านมาครับสิบเดือนสิบ
ครับ อืม
แอร์ recommendation ก็โดนหมดเลยเสนออย่างนี้แล้วสินค้าอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ในฝั่งที่เป็น retail เงี้ยเป็น e-commerce เนี่ยมีการใช้ Data ในการทำพวกแบบ recommendation
อืม
เบื้องหลังก็คือไปทำเอ่อเขาเรียกว่า predictive หรือว่ามีการทำ scoring
อืม
ทำ modeling ดูว่าแต่ละลูกค้าแต่ละ user ที่เข้ามาเนี่ยเราควรจะเสนออะไรดี
อืม
เนื่องจากตรงนี้เป็น key ของเขา ถ้าอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยครับแน่นอนว่าเรื่องของรายการผลิตเนี่ยเขาก็เริ่มมีการใช้พวก machine learning ทำในเรื่องของเขาเรียกว่า predictive maintenance
อืม
อืม
เพราะตรงนี้คือ cost เขาก็ต้อง minimize cost ว่า machine ทุกตัวที่อยู่ในเนี้ยจุดไหนที่ optimize ที่เราควรจะทำ predictive คือถ้าเรา ทำทีเกินก็ตังค์เยอะ
อืม
ถูกไหมครับเรามี cost แต่ถ้าเกิดทำไม่ถี่เกินเกิดมัน
อืม
fail ขึ้นมา cost ก็ impact เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนอยากจะหาจุด
อ่า
optimize ว่า perfect time
อืม
แต่ละ machine ตรงนี้เราควรทำที่จังหวะไหนดี
อ่า
เนี่ยครับซึ่งอันนี้ผมว่าในหลาย ๆ ธุรกิจในเมืองไทยเริ่มใช้แล้วครับ ทั้งฝั่ง Machine Learning แล้วก็
อืม
เอ ไอ ตรงนี้
น่าสนใจกับการนำ
ครับ
เอ ไอ เอ็ม แอล มาใช้ ในความเป็นจริงแล้วครับ ถ้าวันนี้มีองค์กรหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันมี Data อยู่แล้วเครื่องมือก็มีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมาทำเอา Data กับ เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยมาใช้ในการดำเนินธุรกิจเลยครับ เขาจะได้ประโยชน์อะไร หรือว่าเขาต้องมีใครเข้ามาช่วยในการทำเรื่องพวกนี้หรือเปล่าครับ
อืม ครับ
วันนี้ทุกคนก็พูดถึงว่า Data เป็น New Oil
อืมครับ
ถูกไหมครับ ทุกคนก็พูดว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและคำถามคือถ้าวันนี้ครับใต้บ้านผมเนี่ยครับมีน้ำมันดิบผมรู้เลย
อืม อืม อืม
ใต้บ้านผมมีน้ำมันดิบ แต่ผมบอกว่าผมไม่มี skill แล้วไม่ไม่สามารถขุดไม่เป็น
อืม
ใช่ครับรู้ว่าบ้านผมนะครับ ผมก็ได้แค่ยกมืออ้าใครจะมาซื้อที่บ้านผมไหม
ครับผมก็เดินไปแล้วก็เอาจอบมาขุดเลย
เราก็ได้แบบนั้น โอ้โหถ้ามันถ้ามันง่ายอย่างนั้นทุกคนก็จะขุดกันหมดถูกไหมครับพี่มัน
<laughs> อ๋อ โอเคโอเค
เพราะฉะนั้น skill หนึ่งหรือ practice หนึ่งที่สำคัญที่หลาย ๆ องค์กรพยายามจะสร้างคือ Data Analytics Skill แล้วกัน
อืมครับ
คือเรารู้แล้วเรามีน้ำมันคำถามคือ skill หรือ capability ที่เราจะขุด Data ตรงนี้มาให้มันเกิดประโยชน์กับธุรกิจเนี้ยเรามีแล้วหรือยัง
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมว่าตอนนี้หลายหน่วยงานหลายองค์กรพยายามจะสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมา เราเลยได้ยิน job ใหม่ ๆ ที่คนพูดถึงชั่วโมงนี้ฮอตมากคือ Data Science ถูกไหมครับทุกคนก็จะเรียกหาทุกคนก็จะบอกว่าต้องการ Data Science ต้องการ Data Science แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดนี้ครับทุกคนเหมือนนอนตื่นเช้ามาแล้วบอกฉันอยากได้ Data Science พร้อมกันทั้งโลกก็เลยเป็นเหมือนกับโอ้โหมนุษย์ทองคำใครๆก็หากันหมดเนี่ยครับ
ครับ อ่า
อืม
หรือจะเป็น skill คนที่เข้าใจ Data เข้าใจเขาเรียกว่า statistic model บางอย่าง เพื่อที่จะมาแปลผล
ครับ
อืม
อ่า
แล้วก็อันก็สุดท้ายคือเข้าใจธุรกิจ
อ๋อ
อืม
ต้องดูว่าอันนี้สำคัญมากนะครับ
อันนี้เรื่องสำคัญ
อืม
ว่า Data ตรงนี้ เราจะเอามาทำเรื่องอะไร เพื่อให้ตอบโจทย์ธุรกิจ
อืม
หรือว่า
อืม
solve problem ทางธุรกิจประเด็นไหน
กรณีศึกษาทั่วโลกเนี่ยนะครับที่เขาเอาเรื่องของ Data กับเทคโนโลยีที่เป็น เอ ไอ กับ เอ็มแอล
อืมครับ
เนี่ยมาใช้งานเนี่ยมีที่ไหนบ้างไหมครับที่ที่พี่ริ้วเคยเห็นแล้วก็เคยอ่านมา
อ่าผมผมว่าผมผมผมคิดว่าที่หนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือ Netflix นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเวลาที่เราสมัครไปเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาให้ช่วงเวลาฟรีอ่าเขาพยายามดึงดูดเราโน่นนี่นั่นมีมีละครใหม่มาเขาโปรโมตตามบิลบอร์ดใช่ไหมครับแต่ว่าประเด็นก็คือพอเริ่มจ่ายตังค์แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
เขากลัวเราเราเลิกดูเขาต้องให้เราดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เรารู้สึกว่าคุ้มไปเรื่อยๆแต่ว่าทีนี้ก็คือ
ครับ
Netflix เนี่ยเขาจะโชว์ว่าเวลาที่หน้าจอที่เราถ่ายๆไปเนี่ยเขาไม่ได้โชว์มามั่วๆหรือว่าไม่ได้โชว์แค่ว่าเฮ้ยเรื่องใหม่เขาทำเสร็จปุ๊บเขามาวางไว้เฉยๆเขาเคยเล่าถึงขนาดนี้เลยครับว่าหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยเขาจะมีแคปชั่นหลายแบบนะครับมีรูปภาพหน้าปกเนี่ยหลายแบบแล้วเขาคิดเลยว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยถ้าโชว์ปกรูปแบบนี้เนี่ยคนจะกดไปดูบ่อยที่สุดแล้วผมเป็นคนที่ดูหนังแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยดูจบแล้วควรแนะนำเรื่องอะไรเรื่องต่อไป
อ่า อย่างที่เราเคยเห็นเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ที่ตอนที่เรากดไปดูใช่ไหมครับว่ามันตรงกับสิ่งที่เรา
ครับ
ใช่
ง่าย
ตรงใจเราเท่าไหร่
เป็นเปอร์เซ็นต์ความคล้าย
อ่
อืมครับ
กับสิ่งที่
า
behavior ของเราที่เราสนใจนะครับ
อ่าครับ
โอเค
ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ดู make sense ด้วยแล้วเขาเขารู้ได้ยังไงอย่างนี้นะครับอืม
ก็เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวเราแต่อยู่ในสเกลระดับโลกแล้ว
ครับ ครับ
นี่ผมมีคำถามสำคัญเลยครับคุณต้นครับเราอยากรู้กรณีศึกษาในประเทศไทยอยากให้คุณต้นเนี่ยช่วยแบ่งปันประสบการณ์กรณีศึกษาที่ทางคุณต้นและทีมคุณต้นเนี่ยมีโอกาสได้ให้บริการกับลูกค้าในประเทศไทยเท่าที่พอเล่าได้ให้พวกเราทุกคนฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะเล่าขออนุญาตเสริมเคสเมื่อกี้นิดหนึ่งก็ผมแชร์อย่างนี้แล้วกันครับ
ครับ ครับ
ก็คือว่าพี่เคยฟังเพลงในมือถือไหมครับจริงตอนนี้เมืองไทยหลักๆมันก็มีสองค่ายเนาะที่ดังๆเนาะ
อ่าครับ อ่า อ่าครับ ครับ
เราก็จะพบว่ามีค่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะมี recommend เพลง
อืม
แล้วรู้สึกไหมว่ามันทำไมเพลงใหม่ๆมันใช้ recommend มาแล้ว มันโดนใจให้มันรู้รู้จักฉันได้ยังไง
ครับ อ่าครับ
จริงเบื้องหลังเนี่ยครับเขาทำเป็น scoring ครับ
อืม
อ่า
เช่นเพลงสมมติพี่ฟังเลือกเพลงที่หนึ่งครับเขาจะตีออกมาเขาจะไม่รู้แต่ว่าเพลงนี้คือชื่อเพลงอะไรเขาไม่ได้ดูจากชื่อเพลงครับไม่ได้ดูจากนักร้องชายหญิงด้วย
อืม อืม
เขาจะดูจากความเป็นแจ๊สกี่
โอ้
อืม
เปอร์เซ็นต์ร็อกกี่เปอร์เซ็นต์ rhythm กี่เปอร์เซ็นต์เป็น type ของ music เนี่ยครับ
อืม
เดี๋ยวนะครับแปลว่าเขาเอาเนื้อเพลงเข้าไปวิเคราะห์
ใช่ครับใช่ครับแล้วตีออกมาเป็นสกอร์
แปล แปลว่าซอฟต์แวร์หรือสิ่งที่เราเรียกว่า เอ ไอ หรือ เอ็ม แอล เนี่ยเขาฉลาดเขาเรียนรู้สามารถวิเคราะห์ประเภทของเพลงได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ครับ ใช่ครับคือเบื้องหลังเนี่ยเป็น scoring ของแต่ละ identity หมดเลยครับ
ว้าว
อืม
แต่ละค่ายก็จะมีสมมติอย่าง Netflix เองเลย YouTube เองเลยเนี่ยเขาจะมี ไอตัวแปรเนี่ยที่ไม่เหมือนกันที่เขาบอกว่าเป็นความลับเพราะ
อืม
Data ใคร
อืม
Data มัน
อ่า
นะแต่ว่าคอนเซ็ปต์เหมือนกันเลยทุกคนพยายามจะหา similarity คือความเหมือน
อืม อืม
โดยศึกษาจากพฤติกรรมผู้บริโภคเขาไม่รู้หรอกชื่อเพลงอะไรเงี้ยเขาก็เลือกจากค่าที่มันมีความใกล้เคียงกับ
อืม
อืม
สกอร์ในแต่ละ bullet เนี่ยเขาก็เดาได้ว่าผมเนี่ยฟังเพลง character คล้ายๆแบบนี้เขาก็recommend
อืม
มา
อืม
แล้วเขาวัดต่อว่าผมเลือกหรือไม่เลือก
อืม
ถ้าผมไม่เลือกเขาก็ต้อง adjust score ตรงนี้ใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม
ฟังดูเหมือนโดนอยู่ทุกวันเลยนะครับเวลาที่เราใช้ซอฟต์แวร์อะไรพวก
อ่า
ใช่ครับ
นี้เนี่ยเราสังเกตเห็นว่าคอนเทนต์จะค่อนข้างตรงใจถูกใจเราเสมอ
อ่าครับ
ครับนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือเบื้องหลังระดับโลกแล้วที่เขาคิดอัลกอริทึมกันมาเขาได้มีตัวแปรที่เป็นโมเดลเขา
อ่า
adjust อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้ากลับมาที่
ครับ
use case ของเมืองไทยเองเนี่ยครับจริงๆผมเริ่มจาก use case แบบ basic ก่อนดีกว่าตัวอย่างเป็นเซลล์แล้วกันง่ายๆนะครับเมื่อกี้เรายกตัวอย่างเซลล์แล้วเราคุยเรื่องเซลล์แล้วสมมติว่ายอดขายเดือนมกรา
อืม อืม
ทำไมถึงตก
อืม
เราจะได้ยินคำตอบนี้ครับอ๋อมันปีใหม่ ทุกคนหยุดปีใหม่ฉลองมา
อ่า
อ่า
อ่ากุมภาทำไมถึงตกตรุษจีน
อืม
คนไหว้เจ้าไม่ใช่เงินคนไปไหว้เจ้าเราเจออย่างนี้ครับมีนาทำไมถึงตกอ๋อเริ่มปิดเทอม
อ่า
อืมมีเหตุมีผลเลย
เมษาทำไมถึงตก เมษาทำไมถึงตกสงกรานต์
เออครับ
อ่า
พฤษภาแรงงานฝนเริ่มตกนะครับมิถุนาน้ำท่วมเราเจออย่างนี้ทุกปี
อ่า
เออ
แล้วก็เป็น pattern ผมลูกค้าผมทุกบริษัทบอกเออจริงนี่คือคำตอบของเซลล์หมดเลยแต่ไงครับแต่
ครับ
business มันต้อง growth ถูกไหมครับทีนี้พอเราลงลึกไปกว่านั้นนะครับคือเราพบว่าจริงๆถ้ามันตกเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่า basic เนี่ยแรกเลยคือว่าตกที่ไหนตกที่ product ไหน กลุ่มลูกค้าไหน
อืม อืม
เนี่ยและกลุ่มไหนที่ยังมีโอกาสอยู่เราเริ่มเราเริ่มเข้าใจอย่างนี้ก่อนไหมใน step ที่หนึ่ง
อืม อืม
step ที่สองคือเราจะเริ่มทำนายนะครับว่าลูกค้าเราหรือว่าลูกค้าสมมติว่าลูกค้าเราเนี้ยแต่ละรายเนี้ย เราจะ growth ด้วย product ไหนเท่าไหร่บ้าง
อืม
โดยกี่เปอร์เซ็นต์ ศึกษาจากข้อมูลในอดีต โดยเอา factor ทั้ง internal ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ลูกค้าเคยซื้อมาในอดีตถูกไหมครับ เรื่องของราคา
ครับ
ครับ เอาปัจจัย external ขึ้นมาอย่างลูกค้าของผมบางที่ครับเขาเก็บน้ำฝนเลยครับ
อืม อืม
ปริมาณน้ำฝนในแต่ละพื้นที่
อืมอืม
จี พี พี ตัวเลขเศรษฐกิจในแต่ละจังหวัดอะไรเป็นตัวได้มาก
อืม อืม
จี ดี พี ภาพใหญ่ขององค์กร
อ่าฮะ
ราคาน้ำมันมีผลไหม
อืม
อู้
อุณหภูมิมีผลไหม
ไปเก็บข้อมูลจากปัจจัยภายนอกมาวิเคราะห์ด้วย
ใช่ครับภายนอกแล้วก็มาวิเคราะห์เพื่อจะทำในแง่ของการ predictive ให้มันแม่นขึ้นเงี้ยผมยกตัวอย่างบางเครื่องดื่มเนี่ยอุณหภูมิพี่คิดว่ามีผลไหมครับ
อืม อืม อ่ะก็น่าจะมีผลครับร้อนแล้วประหยัด
ถูกไหมครับร้อนกับเย็นเนี่
อ่าส่วน
อ่า
ยหนักนะก็มีผล
ส่วนตัวมีผลกับรสชาติครับ
อ่าหรืออย่างเช่นแบบน้ำท่วมก็ได้ครับที่ว่ามีผลกับบางสินค้าบาง product ไหม
<laughs> อ่า
บางอย่างก็มีถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่เขาต้องเอามาดูว่าปีนี้น้ำจะเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
เราใช้ predict ไปข้างหน้า โดยเรียนรู้ข้อมูล
อืม
pattern จากอดีต
อืม
อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง use case เพื่อให้เขาทำนายมากแม่นมากขึ้น คือโอเคแน่นอนแหละเมษามันก็สงกรานต์ทุกปีอยู่แล้วแหละ
อืม
มันต้อง drop คำถามคือเราจะสวนกับเขาอะสวนจากตลาดนี้คือใช้
อืม
Data คือเราจะขายใครมันมีบาง segment ไหมที่เขาต้องเร่งงานก่อนจะสงกรานต์หรือต้องเร่งใช้ของเราก่อนจะสงกรานต์เพื่อหยุดเราก็ควรจะไปโฟกัสที่ตรงนั้น
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เดี๋ยวขอแอบถามได้ไหมครับอย่างปัจจัยภายนอกหรือสิ่งเหล่านี้ครับบางครั้งในคนที่อยู่ในธุรกิจนานๆอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้หรือเปล่าครับที่หมายถึงว่าทีมงานทาง
ครับ
Data Cafe เนี่ยจะไปช่วยลูกค้าหาปัจจัยเรื่องพวกนี้ให้
ใช่ครับ คือเราก็discuss กันกับลูกค้าจริง
อืม
ถ้าได้คุยอย่างเงี้ยสัมภาษณ์แบบผู้บริหารเงี้ยเขามี sense ลึกๆอยู่ในใจอยู่เขาเขามี memory ของเขาอยู่แล้วเพราะเขาผ่านธุรกิจมาตั้งแต่แบบเพราะธุรกิจมันก็จะเป็นมีขึ้นมีลงครับเขาก็เขาอยู่ตรงนี้อยู่ในหัวเขาแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่
อืม
เขาได้ sense ว่าเออปกตินะ ถ้าสภาพเศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ยมันจะเอฟเฟกประมาณแบบนี้แหละ แต่เขาตอบไม่ได้
อืม
แต่ถามว่า middle แล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้ผ่านตรงนั้นมา
อืม
คำถามคืออย่างที่ผมบอกว่าเราพยายามจะปิด gap ตรงนั้น แล้วทำยังไงให้มันแม่นออกมาเป็นตัวเลขเพราะสุดท้ายเมื่อเราใช้ Data เราต้องวัดผลได้ครับไม่ไม่ได้ใช้ความรู้สึก
อืม
ดีจังเลยครับผมชอบตัดปัจจัยว่าพี่คิดว่าออก
เองครับ
อ่า
ไป
อ่าครับแล้วเรา
อ่า
อ่าวัดได้
จะกลับมาคุยแล้วที่ Data บอกว่า
อืมครับ
แล้วเราก็จะมา adjust ตรงนี้ถามว่าวันแรกมันแม่นแบบเป๊ะเลยไหมมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นแต่เราต้อง
อืม
ผมว่าเราน่าจะได้มองเห็นภาพความสำคัญของข้อมูลความสำคัญของการนำเทคโนโลยีมารวมกับข้อมูลเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจนะครับผมว่าสุดท้ายครับผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วสนใจแน่ๆเลยครับอยากให้ทีมของ Data Cafe เนี่ยเข้ามาช่วยวิเคราะห์เรื่องอะไรแบบนี้ครับอยากให้ฝากเพจหรือฝากช่องทางติดต่อได้ไหมครับ
ได้ครับก็เข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับก็
ครับ
Data Cafe นะครับ ก็เข้ามาในใน Facebook เราก็จะมีแชร์พวกคอนเทนต์
อืม
อ่า
ต่างๆนะที่เป็นเรื่องของเนื้อหาหรือว่าเรื่องของความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับ Data Analytics หรือว่าเทรนด์ตอนนี้ว่าเขาทำอะไรนะครับรวมถึงแบบเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ
อืมอืม
Data เราพยายามจะสร้างสังคมของคนที่เป็น Data People
ครับ
ครับ
เข้ามาบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานใน field นี้แต่ว่ามีความสนใจ
ครับ
แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน use case กันได้
ผมว่าวันนี้เราน่าจะใช้เวลาแล้วก็สร้างมุมมองอย่างน้อยๆผมเองก็คนหนึ่งครับที่อยู่ไกลกับโลกของการนำข้อมูลมาใช้ก็ได้เห็นภาพมากขึ้นได้เห็นประโยชน์ของการนำข้อมูลเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินธุรกิจมากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณคุณต้นมากนะครับ
ครับ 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 อ่า
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ที่มาร่วมแบ่งปัน
ครับ
ครับ
ประสบการณ์นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจประเด็นไหนอยากให้เราลงรายละเอียดในหัวข้อไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โพสต์มาได้เลย พวกเราสองคนนะครับ
คน
อ่านกันทุกคอมเมนต์แล้วก็ยินดีที่จะตอบยินดีที่จะลงรายละเอียดให้ทุกคนเลยครับ
ก็ติดตามรายการ C THRU นะครับ ได้ทาง YouTube Channel C THRU นะครับ แล้วก็ Facebook C THRU นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ วันนี้
ขอบคุณคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ